นะครับจากจังหวัด
สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้องผู้พัฒนาควายไทยทุกท่านครับ
หมายเลข
วันนี้เราพามาอยู่กับ
434
CEO ครับหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงแห่งเมืองพิษณุโลกครับผม
434นะครับผมน้องแก้วมงคลครับจากฟาร์มซีอินมา
วันนี้เราอยู่กับเสี่ยไอซ์ครับบิ๊กไอซ์ฟาร์มควายไทยครับ
ครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
เสี่ยไอซ์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับทักทายพี่น้องเราสักนิดนึงครับผม
ครับก็ขอสวัสดีนะครับพี่น้องนะครับ
หมายเลข 435ครับ
จากช่องพี่บอย TC นะครับ ก็วันนี้ก็มาเจอพี่บอยนะครับก็
หมายเลข
รู้สึกดีใจนะครับ
436ครับ
ครับผม
ที่มาร่วมงานแล้วก็มาเที่ยวหาพี่น้องนะครับคนรักควายนะครับ
436 น้องพายแก้วนะครับจากพลอยสุวรรณฟาร์มควาย
ครับผม
เครื่องดื่มแบทเทอร์ไทย เหมาะสำหรับผู้ที่เสียเหงื่อ คำเตือน ห้ามดื่มเกินวันละ2 ขวด
จังหวัดเชียงรายครับ
ครับ วันนี้เราก็ เห็นบรรยากาศการจัดงานถือว่าจัดงานได้ยิ่งใหญ่อลังการมากครับ
หมายเลข 437ครับ
สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดงานจริง ๆแล้วนี่
หมายเลข
จุดมุ่งเน้นของ
438 ครับ 438มาครับ
เสี่ยไอซ์นี่มีจุดมุ่งเน้นไปยังไงบ้างครับเนี่ย
438 น้องหมูขาวครับผม
ก็จุดมุ่งเน้นนะครับก็คือเรา
ประมวลพันธ์ฟาร์มควายไทยนะครับจังหวัดเชียงใหม่ครับจากเชียงใหม่ครับ
เพื่อ พัฒนานะครับ วงการนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง
หมายเลข 439ครับ
ในเขตพื้นที่แถวนี้นะครับ
มาครับ 439 439 น้องสายฟ้านะครับผมจากเสียแคทและเต
สนามประกวด ในเขตภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือตอนล่างนะครับยังมีไม่ค่อยมากนะครับ
ครับผม
ชินฟาร์ม
จังหวัดพิษณุโลกก็
นะครับจากจังหวัดมุกดาหารครับ
จัดครั้งนี้เป็นครั้งที่ 6นะครับ ก็ใช้ชื่
หมายเลขต่อไปครับหมายเลข
องานนะครับ
440ครับ
เป็นงานมหกรรมควายยักษ์นะครับ
440 มาครับ
เมืองสองแคว
ครับผม
440น้องขุนหาร
นะครับครั้งที่ 6 ประจำปี
นะครับผมจาก
2566 นะครับ
ปาทานฟาร์มนะครับจากจังหวัดปทุมธานีครับ
ก็จัด ปีนี้จัดที่ราชมงคล เทคโนโลยีล้านนานะครับจัด
หมายเลขต่อไป
ครับผม
เป็นปีที่ 2นะครับ
หมายเลข
เพราะว่าที่มาจัดที่นี่ก็คือว่า
ครับ
441ครับ 441ครับมาครับ
สถานที่นะครับ เอื้ออำนวยนะครับ
441น้องเก่งตะวันนะครับผมฟาร์มในดวงใจครับจังหวัดลพบุรี
เหมาะแก่การจัดประกวดควายมากกว่าที่อื่นนะครับ
ครับผม
ครับ
คือพื้นที่นี่กว้างขวางสะดวกสบายมากนะครับ
ขออนุญาตอีกสองหมายเลขครับ
ครับพื้นที่กว้างขวางครับ จัดอยู่ในลานฟุตบอลเลยครับ
ครับผม วันนี้เราก็เห็นแล้วครับสำหรับทีมงานผู้จัดคือทุ่มเทเป็นอย่างมากครับสำหรับพี่น้องชาวควายเราครับผม
ครับ
คือให้พี่น้องเราได้มีที่พักสำหรับควายแล้วก็
ผมอีกสองหมายเลขนะครับที่ยังไม่ได้รายงานตัวนะครับ
ให้บรรยากาศครับเป็นที่
ครับ
หมายเลข
น่าเข้ามาเที่ยวชมครับผม
435 ครับ435
ครับ
หลังจากที่ทราบวัตถุประสงค์ของการจัดงานไปแล้วครับผม
หมายเลข 437 ครับ
ที่พลาดไม่ได้ครับสุดยอดพ่อพันธุ์รุ่นใหม่ไฟแรงครับ
ครับ
437 น้องแก้ว
ครับน้องไอซ์ครับตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับผม
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชื่อเจ้าเพชรลำโขงนะครับ
35น้องฟ้าสยาม น้องฟ้าสยามจาก
ก็ปัจจุบันก็อยู่ที่บิ๊กไอฟาร์มนะครับ
ฟาร์ม น้องก้าวอนันต์นี่
ครับผม
ตอนนี้อายุ 3 ปี 5 เดือนนะครับ ก็เป็น
3 ปี 5 เดือน
ครับพ่อของเขาก็คือ
สี
ป่าปังแปดริ้วนะครับ
ครับผม
ส่วนแม่เป็น แม่สายเพชรอุดรนะครับ อยู่กับพี่ตั้มลังกานะครับ
ครับผม ก็ คุณผู้ชมก็อาจจะเคยเห็นตัวจริงแล้วครับ
ครับ
นี่คือควาย คือสร้าง เรียกว่าประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการควายในยุคนึงก็ว่าได้ครับที่มีค่าตัวสูงที่สุดในประเทศไทยในยุคนั้นครับผม
ครับ
ก็ปัจจุบันนี้ก็มาอยู่กับบิ๊กไอซ์ฟาร์มควายไทยนี่ได้ครบ1 ปีหรือยังครับเนี่ย
ก็ ตอนนี้ประมาณ11 เดือนครับเดือนหน้าจะครบ1 ปีพอดีนะครับ
ครับผม
ครับ
สำหรับตอนนี้ ความสูงของเจ้าเพชรลำโขงนี่สูงเท่าไหร่แล้วครับ
เคยวัดล่าสุดประมาณ2 เดือนที่แล้วก็อยู่ที่171ครับแต่ตอนนี้น่าจะสูงมากกว่าเดิมนะครับ
คุณผู้ชมครับ
ครับ
ควายอายุแค่3 ปีนะครับ
3 ปี 5 เดือนครับ
3 ปี 5 เดือนสูง170บวกครับ
ครับ ครับ
ก็เรียกว่า ตัวนี้นี่ น้องไอ้นี่ตัดสินใจกับท่านนายกสมบัติใช่ไหมครับที่จะเอามาอยู่ด้วย
ใช่ครับใช่ครับพอดีว่าตอนนั้น <coughs> อย่างเก้าเจริญนะครับก็
ครับผม
ได้นำเข้ามาประมาณ 3-4 ปีแล้วครับแล้วทีนี้ ลูกเกิดในฟาร์มนะครับ ลูกเกิดในฟาร์มก็จะเป็นลูกตัวเมียนะครับ
ครับ
ทีนี้เราก็จะหาสายอื่นที่มาไขว้กับเก้าเจริญนะครับลูกสาวเก้าเจริญนะครับ
ครับผม
ก็หาหลายตัวแล้วครับแต่ก็ไปสะดุด เพชรลำโขงนะครับ ครับเพราะว่าส่วนหนึ่งก็สไตล์ทางฟาร์มนะครับบิ๊กไอนะครับ
อืม ครับผม
ชอบควายที่ หน้าตานะครับหน้าตาหล่อนะครับ
ใช่ครับ
ครับหน้าตาหล่อครับ
หน้าตาหล่อทรงเขาสมัยใหม่นะครับผม
ใช่ครับหน้าตาหล่อมันดูง่ายครับดูง่ายทุกส่วนนะครับ
ครับผม
ครับอย่างโครงสร้างตัวนี้ก็เป็นควายหนุ่มที่มีโครงสร้างดีนะครับโครงสร้างดีกล้ามเนื้อเยอะนะครับ
ครับผม
แล้วก็จุดสำคัญก็คือทางบั้นท้ายนะครับบั้นท้ายจะเต็มบั้นท้ายทั้ง เนื้อสะโพกทั้งส่วนบนและส่วนล่างนะครับจะเต็มมากนะครับเหมาะแก่การที่
ครับผม
เกษตรกรนะครับ เกษตรกรที่ชาวบ้านที่มีทุนน้อยนะครับ
ครับผม
ให้เขาได้พัฒนาเพราะว่าสุดท้ายแล้ว อาจจะไม่ใช่ควายงามทุกตัวนะครับ แต่ก็คือว่าอย่างน้อย เราเลี้ยงเป็นปศุสัตว์นะครับเนาะแลกเนื้อนะครับ
ครับผม ครับผม
ครับแลกเนื้อก็อย่างน้อยก็ชาวบ้านก็มีรายได้เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะครับก็คือครับมันเป็นการพัฒนานะครับพัฒนาครับ
อืม ครับผม คือ หลักๆเลยก็ เราจะได้ควายใหญ่ด้วยนะครับ
ครับใหญ่ด้วยงามด้วยแล้วก็กล้ามเนื้อนะครับกล้ามเนื้อคือมันก็ต้องตอบโจทย์กับตลาดนะครับครับ
ครับผม ก็ถือว่า ปัจจุบันนี้น้ำเชื้อของเจ้าเพชรลำโขงนี่คือเกษตรกรหมอผสมเทียมนี่จับจองซื้อขายไปเยอะมากนะครับผม
ครับมีเยอะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็ทุกวันนี้ มีอยู่ที่ center
ครับผม
หลักๆนะครับที่นั่นครับอยู่ทั่วประเทศนะครับ
ครับ
แล้วก็หมอ รายย่อยหมอที่เป็นหมอผสมเทียมตามเขตจังหวัดตามเขตอำเภอตำบลนะครับหมู่บ้านนะครับก็เข้าถึงสามารถเข้าถึงได้ง่ายนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
นี่เพชรบูรณ์ภาคกลางติดต่อบอย ทีซีได้เลยนะครับผม
ใช่ครับติดต่อพี่บอยได้เลยครับพี่บอยวิ่งส่งครับวิ่งส่งหลายที่ครับ
ครับผม ครับผม สำหรับตอนนี้น้ำเชื้อของเจ้าเพชรลำโขงนี่ เราจำหน่ายยังไงครับผม
ก็ตอนนี้นะครับก็จำหน่ายราคาเดิมนะครับก็คือ หลอดละ500นะครับชุดหนึ่งชุดละ 5,000 บาทนะครับก็คือ10หลอดแถม2หลอดนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชม
ครับ
ก็สำหรับ
ครับ
ราคาน้ำเชื้อเกษตรกรเข้าถึงทุกหย่อมหญ้าแน่นอนครับผม
ครับ
ราคานี้ครับผมกับพันธุกรรมขนาดนี้ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆครับผม น้องไอซ์มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ วันนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีนะครับเนาะ ที่พี่บอย ทีซีนะครับได้มาถ่าย ที่งาน มหกรรมควายยักษ์เมืองสองแควนะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ครับผม
ก็วันนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับทางช่องทางสื่อของพี่บอยนะครับว่า ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เดินทางมาช่วยงานนะครับมาร่วมงาน บางคนอาจจะไม่ได้มาแต่ก็ส่งกำลังใจมานะครับก็ทำให้งาน นี้มันสำเร็จนะครับรู้เรื่องรู้ล่วงไปด้วยดีนะครับ
ครับผม
ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับจากใจจริงครับ
ครับผม อันนี้ก็อีกหนึ่งเสียงครับจาก CEO ครับแห่ง Big Ice ฟาร์มควายไทยซึ่งก็ขับเคลื่อนแล้วก็ผลักดันวงการควายไทยร่วมกับท่านนายกสมบัติ ถือว่าเป็นพลังขับเคลื่อนหลักของพี่น้องชาวควายของประเทศไทยครับผมเราก็จะเห็น การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นงานประกวดหรือว่า เอาพ่อพันธุ์ไปโชว์ครับก็จะเห็น Big Ice ฟาร์มควายไทยไปแทบจะทุกงานครับผมถ้าไม่มีภารกิจจริงๆครับผม
ใช่ครับ
วันนี้ก็ถือว่าได้รับเกียรติจาก น้องไอซ์ครับบิ๊กไอซ์ฟาร์มควายไทยที่ให้เกียรติบอย ทีซีส่องโลกครับเข้ามาเยี่ยมชมเข้ามา รับรู้ถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานแล้วก็มาอัปเดตสุดยอดพ่อพันธุ์ครับเจ้าเพชรลำโขงยักษ์ใหญ่แห่งพิษณุโลกครับผม วันนี้ก็ ต้องขอขอบพระคุณครับน้องไอซ์เป็นอย่างสูงครับที่ให้เกียรติบอย ทีซีส่องโลกแล้วก็เราทั้งสองคนครับก็คงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
คร
สวัสดีครั
บคัรับขอบคุณมากครับครับ
บ ขอบคุณครับ